เคยได้ยินในคลิปของครูมานานมากแล้วอ่ะคู่ที่ตีกันบ่อยๆจะทำให้เลิกกันยากนะครับแล้วคู่ที่ทะเลาะกันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวนะเลิกกันบ่อยๆต่างกันไม่ต่างกันครับ ตบตีกันบ่อยๆเนี่ยครับถ้าไม่มีมือที่สามหรือคนอื่นมายุแยงเนี่ยครับ จะเลิกกันยากอันนี้มันมีเหตุผล support บางอย่างนะเพราะว่ามันก็ไปกระตุ้นสารโดปามีน ถ้าไม่มีพ่อแม่เพื่อนพี่น้องต่างๆมาคอยยุแยงให้เลิกนะเฮ้ยมันตบมึงตาเขียวขนาดนี้มึงต้องเลิกนะพ่อแม่ก็ไปบอกไอ้นี่มันทำร้ายร่างกายของแกแบบนี้แกก็ต้องเลิกนะต่างๆพวกนี้ครับอันนี้เลิกกันง่ายถ้าเกิดว่ามีคนมายุแยงแต่ถ้าคนสองคนนี้เขาทะเลาะกันเองนะครับไม่มีคนอื่นมายุแยงเลยนะ ประเภทนี้เราเรียกว่าลูกดกครับ นะครับประเภทนี้ครับลูกดกครับแต่ถ้ามีคนอื่นมายุแยงอันนี้เลิกกันง่ายนะครับอันนี้ต่างกันนะครับอ่าแล้วคู่ที่ทะเลาะนะครับและเลิกกันบ่อยๆต่างกันไหมอันนี้ต่างครับเพราะท้าเลิกแต่ไม่ได้มีการทะเลาะนะไม่ได้ตบตีนะแต่ส่วนใหญ่นี่ท้าเลิกกันแบบนี้คืออะไรครับอยู่กันห่างไกลนะครับหรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามามาคั่นระหว่างกลาง ไม่ได้ตบไม่ได้ตีอะไรหรอกครับและท้าเลิกกันบ่อยๆอันนี้ครับโอกาสเลิกเร็วมากครับ นะครับแต่ถ้าคู่ไหนก็ตามแต่ที่ตบตีกันเองอยู่ในครอบครัวกันเองไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไม่เลิกครับ นะครับถ้าไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาไม่เลิกครับ และบางคู่ครับนะต่อให้ไม่ตบตีครับแต่ถ้ามีบุคคลที่สามเข้ามาคอยยุแยงตะแคงรั่วต่างๆมันทำแบบนี้มันทำแบบโน้นมันทำแบบนั้นอันนี้เลิกครับระวังนะครับครอบครัวนี้ระวังบุคคลที่สามไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องญาติต่างๆพวกนี้ครับระวังครับ นะครับเลิกกันมาเยอะแล้วครับ